แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้เฮ พี่น้องเกษตรกรได้เฮ คนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮ ผู้สูงอายุผู้พิการด้วยนะคะ ในส่วนของครม.หรือว่าทางรัฐบาล จ่ายเงินพิเศษเพิ่มเติมให้กับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงิน สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทมาแล้วค่ะ ในส่วนของการรับเงินใช้จ่ายแบบไหนกดเป็นเงินสดได้หรือไม่โอนตรงจ่ายจริงแน่นอน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะสำหรับการประชุมครม.นัดสุดท้ายที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮนะคะสำหรับการอนุมัติเพิ่มวงเงิน สองร้อย บาทให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนานหนึ่งเดือนซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้ออกมาแถลงการเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษแก่ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่จำนวนกว่า สิบสามจุดสอง ล้านคนโดยจะมีการเพิ่มวงเงินในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย บาท คนละหนึ่งเดือนเป็นระยะเวลานะคะ หนึ่งเดือนเริ่มโอน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งผู้ที่มีบัตรคนจนที่เคยได้รับวงเงิน สองร้อย บาทต่อเดือนอยู่แล้ว ก็จะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทเป็น สี่ร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองค่ะ และก็ท่านใดที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับวงเงิน สามร้อย บาทต่อเดือนต่อคนอยู่แล้ว ก็จะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาท รวมเป็น ห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อคน ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเติมเงินผ่านบัตรคนจนให้ แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ พี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถรูดซื้อสินค้าใช้จ่ายในช่วงปีใหม่ได้ค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ